ยาสำหรับเดินทาง ถ้าเวลาเราเดินทางอย่างนี้นะคะ เราจะต้องเอามียาพวกนี้ติดกระเป๋าไว้ ติดกระเป๋าไว้ ติดรถไว้นะคะ ยาแอลกอฮอล์แล้วมันจะมียา ฆ่าเชื้อยาแก้ท้องเสีย แล้วก็ ยาพารา แล้วก็ยาดมยาหม่อง ผงเกลือแร่ ผงเกลือแร่ นะคะ นี่ผงเกลือแร่ แล้วก็น้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ห้ามขาดรถเป็นเด็ดขาด ให้มีติดรถไว้เลยการเดินทางนะคะ ก็ยาพวกนี้ก็ให้มีติดรถไว้ตลอด นะคะ เวลาเราเดินทางเนี่ยอย่าให้ขาด อย่าให้ขาดเป็นเด็ดขาด ถ้าเกิดเราฉุกละหุกขึ้นมา เราก็ต้อง มันก็ต้องแก้ไขให้เราได้นะคะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้เราได้ นะคะ บางทีมันอาจจะอยู่ไกลตลาด อยู่ไกลเซเว่น อยู่ไกลร้านค้า เราก็ยังมีติดตัวไว้นะคะ อันนี้ของพวกนี้สำคัญค่ะ ยาสำคัญมากๆ อย่าลืมนะคะ ไปไหนมาไหนด้วยความเป็นห่วง นะคะ นะคะ ด้วยความเป็นห่วง ยาน้ำ น้ำนี้ต้องสำคัญมาก น้ำนี้ต้องให้ติด รถไว้เลย เวลาเรากิน